สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องผู้หญิงคนนั้นค่ะ สมาชิกในครอบครัวนะคะ สวัสดีนะคะ อยู่โค้ชรภัทรค่ะรพัฒนามนมงคลนะคะ นี่คือคนไทยเก่งอังกฤษนะคะ ในคลิปนี้เราจะเรียนกันเรื่องของคำศัพท์ที่เกี่ยวกับครอบครัวค่ะ แต่ว่าวันนี้เป็นในฝั่งของผู้หญิงบ้างนะคะ เริ่มจากคำถามเลยนะคะ Who is she? Who is she ก็คือหล่อนคือใครค่ะ Who is she หล่อนคือใคร คำตอบนะคะ She is. She is หล่อนคือ เรามาเริ่มจากคำที่หนึ่งก่อนเลยค่ะ คำที่หนึ่งคือ mother mother แปลว่าแม่นะคะ คำที่สอง grandmother grandmother คำว่า grandmother แปลว่าย่าหรือยายค่ะ คำที่สามนะคะ daughter daughter คำว่า daughter แปลว่าลูกสาวนะคะ คำที่สี่ค่ะ sister sister คำว่า sister แปลว่าพี่สาวหรือน้องสาวนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้ค่ะ สมมุติว่า มีใครสักคนถามเราว่า who is she นะคะ เห็นไหมคะ ตรงคำถามแรกข้างบนในกล่องสีแดงนะคะ ตัวแรกเลย who is she หล่อนคนนั้นคือใคร ถ้าเราจะบอกว่าเขาเป็นแม่เราก็บอกว่าไงคะ She is mother หล่อนคือแม่ She is ข้อ 2 นะคะ She is grandmother หล่อนคือย่าหรือยายก็ได้นะคะ ข้อ 3 She is daughter หล่อนคือลูกสาว หรือว่า she is sister หล่อนคือพี่สาวหรือว่าน้องสาวนะคะ ทีนี้คำว่าพี่สาวหรือน้องสาวเดี๋ยวเราจะมีมาขยายเพิ่มเติมนะคะ ในหน้าต่อมาค่ะ เอาละค่ะ ยังอยู่ที่คำถามเดิมนะคะว่า who is she นะคะ หล่อนคนนั้นคือใคร she is แล้วก็จุดจุดจุดตามด้วยคำศัพท์นะคะ ข้อที่ 5 เลย younger sister คำว่า younger sister younger sister เนี่ยแปลว่าน้องสาวค่ะ ข้อ 6 นะคะ older sister older sister แปลว่าพี่สาวนั่นเองนะคะคำถามเดิมค่ะ who is she หล่อนคือใคร ถ้าเราจะบอกว่าเป็นน้องสาวเราก็บอกว่า she is younger sister หล่อนเป็นน้องสาว แต่ถ้าเราจะบอกว่าหล่อนเป็นพี่สาวล่ะคะ who is she หล่อนคือใคร She is older sister หล่อนเป็นพี่สาวนั่นเองนะคะ พอเข้าใจไหมคะ ต่อไปนะคะเราจะไปต่อที่ข้อ 7 ค่ะ daughter in law คำว่า daughter in law เนี่ยแปลว่าลูกสะใภ้นะคะ Who is she หล่อนคือใครนะคะ She is daughter in law หล่อนคือลูกสะใภ้ค่ะ ต่อมาข้อ 8 ค่ะ sister in law คำว่า sister in law นะคะแปลว่าพี่สะใภ้หรือว่าน้องสะใภ้ก็ได้นะคะ Who is she หล่อนคือใคร She is sister in law หล่อนคือพี่สะใภ้ค่ะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วแต่ว่าตรงนั้นนะคะจะเป็นพี่หรือน้องนะคะแต่ใช้ได้นะคะคำว่า sister in law เนี่ยใช้ได้ที่แปลว่าทั้งพี่สะใภ้แล้วก็น้องสะใภ้นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อ 9 ค่ะ ข้อ 9 คำศัพท์คือคำว่า niece ค่ะ niece แปลว่าหลานสาวนะคะ niece แปลว่าหลานสาวค่ะ ข้อที่ 10 นะคะ great grandmother great grandmother คำว่า great grandmother แปลว่าย่าทวดหรือว่ายายทวดนะคะ แล้วก็คำที่ 10 นะคะตรงนี้หลงผู้ชายมาหนึ่งคำค่ะคำที่ 10 นะคะ ภรรยาของลุงค่ะ ตรงข้ามกับลุงที่เป็นผู้หญิงทุกคนว่ามันคืออะไรคะคำที่ 11 นะคะ โค้ชลืมแก้นะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้ที่เราเรียนเรื่องคำศัพท์คำนั้นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับครอบครัวที่เป็นผู้ชายเราเรียนไปแล้วนะคะ ในคลิปนั้นเนี่ย ตรงนี้ค่ะ ตรงข้อ 11 เนี่ย เราจะใช้คำว่า uncle ที่แปลว่าลุงนะคะ แต่ทีนี้เดี๋ยวตอนนี้โค้ชกำลังจะแก้นะคะ ถ้าเราเป็นผู้หญิงค่ะ ตรงข้ามกับลุงแล้วเป็นผู้หญิง เป็นสมาชิกในครอบครัวเราอีกหนึ่งคน ทุกคนพอนึกออกไหมคะว่าคืออะไร ใครนึกออกนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์ลงไปได้เลยนะคะ ใต้คลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะดูที่ Facebook นะคะ คนไทยเก่งอังกฤษหรือว่า YouTube Channel actualstudio นะคะสำหรับใครที่อยากเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ตอนนี้โค้ชรภัทรก็มีคอร์สภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ปูพื้นฐานเลยค่ะ ราคาลงทะเบียน 399 บาทนะคะ ในช่วงโปรโมชั่นนะคะ สอนตั้งแต่พื้นฐานก็ติดต่อเข้ามาที่ Facebook นะคะ คนไทยเก่งอังกฤษได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจ เอาละค่ะ เรามาดูข้อ 11 กัน ข้อ 11 นะคะ เอาละค่ะ อ้าวคำศัพท์คำนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ เสกก่อนนะคะ มาแล้วค่ะ ข้อที่ 11 เห็นนะคะว่า aunt ค่ะ aunt แปลว่าป้านะคะ aunt แปลว่าป้านะคะ ใช้เป็นป้าหรือน้าก็ได้แต่ว่าเป็นผู้หญิงนะคะ aunt แปลว่าป้านะคะหรือน้าแต่ว่าเป็นผู้หญิงนะคะ เอาละค่ะ เช่นเดิมนะคะคำถามคือ who is she นะคะ หล่อนคือใครค่ะ She is niece หล่อนเป็นหลานสาว She is great grandmother หล่อนเป็นย่าทวด เอ้ย หล่อนเป็นยายทวดนะคะหรือว่าเป็นย่าทวดก็ได้นะคะ She is great grandmother เนี่ยเป็นทั้งย่าทวดและยายทวดนะคะ หรือ who is she หล่อนคือใคร She is aunt หล่อนเป็นป้าก็ได้ค่ะ จะแปลว่าเป็นป้าก็ได้ใช้แทนป้าก็ได้ หรือว่า she is aunt ที่แปลว่าแปลเขียนว่า aunt เหมือนกัน แต่ว่าจะแปลว่าน้าก็ได้นะคะ เอาละค่ะ นี่คือทั้งหมดของคำศัพท์ในครอบครัวนะคะ ก็หวังว่าทั้งหมด 11 คำนี้นะคะ ทุกคนจะใช้ได้นะคะ เราจะมาดูกันอีกหนึ่งรอบนะคะคำที่ 1 mother แปลว่าแม่คำที่ 2 grandmother แปลว่าย่าหรือยายค่ะ ข้อที่ 3 daughter แปลว่าลูกสาวนะคะ ข้อที่ 4 ข้อที่ 4 ขออภัยค่ะ กดเร็วไปนิดนึง ข้อที่ 4 sister แปลว่าพี่สาวหรือน้องสาวนะคะ ข้อ 5 นะคะ ถ้าเราบอกว่า younger sister แปลว่าน้องสาวค่ะ ถ้าเราแบบข้อ 6 นะคะ บอกแบบข้อ 6 older sister แปลว่าพี่สาวนะคะ ข้อ 7 daughter in law daughter in law แปลว่าลูกสะใภ้ค่ะ ข้อ 8 sister in law แปลว่าพี่สะใภ้นะคะพี่สะใภ้หรือน้องสะใภ้ก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 9 niece แปลว่าหลานสาวค่ะ แล้วก็ 10 นะคะ great grandmother แปลว่าย่าทวดหรือว่ายายทวดนะคะ สุดท้าย 11 ค่ะ aunt แปลว่าป้าหรือน้านะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะทุกคนนะคะ เจอกันใหม่กับคลิปนะคะ แบ่งปันความรู้ภาษาอังกฤษแบบนี้นะคะ กับโค้ชรภัทรคนไทยเก่งอังกฤษนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ